อ๋อ ไม่ได้แล้ว ท่านอาจารย์มีคำสั่ง ว่าต้องตามเจ้า แพนด้า นักรบ มังกร เราต้องเดินออกเดินทาง เราต้องออกเดินทาง ไปหาเจ้าแพนด้า นักรบมังกร แถวนี้ เราต้องหาติด เราต้องหาติดรถแถวไหน สักที่หนึ่งไป ไหน ไอ้เพน ไอ้แพนด้า ตื่นแล้ว แพนด้า โอ้ฉันอุตส่าห์มาหาแล้วเนี่ย แพนด้า ฉันเจ้าตะกแตนเอง แม่อุตส่าห์มาตั้งไกล เดินทางมาตั้งไกลแล้วเนี่ย ตื่นแล้ว แล้ว เจ้าต้อง เจ้าต้องไป ฝึกฝนแล้ว เจ้าต้องออกไปฝึกวิชาแล้ว แล้วเข้าแล้วเข้า นี่ สวัสดีท่านอาจารย์ท่านอาจารย์ตั๊กแตน ผมตื่นแล้ว กำลังง่วงนอนเลยมาปลุกผมทำไมเนี่ย ท่านอาจารย์ท่านอาจารย์ตั๊กแตน มาถึงนี่เลยเหรอเนี่ย โอ้โห แม่มาไกลนะท่านเนี่ย แม่ผมอุตส่าห์นี่มาอยู่นี่ นี่มาอยู่ นี่ มาอยู่กับอาจารย์ ผมมาอยู่กับเทพ เทพมังกร ท่านก็ยังตามมาอีกเหรอเนี่ยแม่ ไกลถึงขนาดนี้ท่านยังติดรถเขามาอีกโอ้ย แม่เป็นตะกะ เป็นอาจารย์ตั๊กแตนที่ทรหดอีกจริงๆเลย แม่ หาอะไรกินแถวๆนี้ไปก่อนเนอะ เผื่อจะมีแมลงให้จับกิน เอาละผมจะกลับไปนอนต่อ <laughs> เอ้ยไม่ใช่ดิผมจะกลับไปฝึกวิชาไอ้ จบจบจบไอ้